มาค่ะวันนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าเพิ่งกดผ่านเลยนะวันนี้นะคะไอจะพาไปลองเจ้าตัวเล็กคันนี้เลยนะคะ ลองไป test drive ดูลองดูสมรรถนะช่วงล่างของเขาดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไป test drive กันดูว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะ นี่เลยนะคะคันนี้เลยที่ไอจะนำเสนอลูกค้า BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ เครื่อง หนึ่งจุดหก เทอร์โบคันนี้นะคะ ได้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ ตัวปี สองพันสิบหก กับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญราคาจับต้องได้แล้วลูกค้าประหยัดไปหลายแสนแน่นอนนะคะ คันนี้ตัวปี สิบหก ของเราตั้งอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลไอบอกเลยว่าสุดคุ้มเลยนะคะ คันนี้ชุดแต่ง M Sport จากศูนย์นะคะ ภายในดำเนาะภายในดำกระจังหน้าของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นสีดำ piano black นะคะแล้วก็ล้อแต่ง M Sport แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในเขาค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เป็นตัวเล็กของเขานะ หนึ่งหนึ่งหก ไอ พวงมาลัย multifunction สองฝั่งเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะตัวจอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอเดิมจากศูนย์เหมือนกันนะคะ จะมีจอย controller นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงคอนโซลกลางของเรานะคะรถสวยสภาพดีการันตีให้เลยนะคะ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์รับประกันตัวรถ และที่สำคัญนะคะ เรารับประกัน ให้ลูกค้าในเรื่องของเครื่องเกียร์นะคะ สิ่งใหญ่ ๆ เลยนะคะ นานสูงสุด หนึ่ง ปีเอาไปเลยนะคะ มาลอง test ให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ช่วงล่างแน่นเลยสำหรับคันนี้นะคะอ่ะดูภายในตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะหนังคู่หน้าและที่สำคัญเป็นเบาะปรับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เบาะหนังสีดำแน่นอนว่าตัวรถเขาสปอร์ตภายในเป็นสีดำตัวเบาะของเขาดีไซน์มาแบบสวยอยู่แล้วนะคะ ก็คือดูดีเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาดีไซน์มาตรงนี้ก็จะเป็นแผงแบบลายจะออก Kevlar นิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสว่างสว่างแบบนี้เลยนะคะ ให้มันตัดให้มันมีลูกเล่นนะแล้วก็ดูทันสมัยแล้วก็มองไม่เบื่อด้วยนะคะเดี๋ยวเราเอาไปดูด้านนอกกันบ้างดีกว่าค่ะไป นี่เลยนะคะ BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ ตัวปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดหก คันนี้นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นเท่านั้น แน่นอนว่าคุ้มค่าแน่นอนไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ คันนี้ไฟโปรเจคเตอร์ด้านในมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ ส่วนแผงตรงกลางของเขานะคะ ด้านล่างตรงกลางแบบนี้ก็จะเป็นแผงรังผึ้งสีดำตัวด้านหน้าอย่างที่ไอบอกเป็นสีดำ piano black นะคะ รุ่นตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าชุดแต่ง M Sport จากศูนย์เลยนะคะคันนี้แม็กเดิมจากศูนย์เหมือนกันนะคะ โลโก้ของเขาอยู่ครบเลยนะอ่ะเรามาดูด้านข้างเรื่อยๆกันบ้างเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากเลยอะนะคะสีสวยมากแล้วที่สำคัญสีเดิมทั้งคันเลยนะอ่ะโลโก้ หนึ่งหนึ่งหก ไอ อยู่ครบทุกจุดด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ถึง สี่ จุดเลยทีเดียวนะ คันเล็กๆเดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่เลยนะคะโช้คแบบแน่นเลย อุปกรณ์แผง ตัวม่านบังสายตายังอยู่นะคะม่านบังแสงแดดวางของได้ด้วยก่อนออกนะคะเรามีคลีนเก็บงานให้ลูกค้าหมดแต่ว่าเราดูเบื้องต้นตอนนี้คือมันไม่ได้มีรอยขาดรอยขีดข่วนแบบชำรุดใหญ่ๆอันนี้คือไม่มีเลยนะคะไม่เห็นเลยมีแค่เก็บงานเก็บฝุ่นเก็บทำความสะอาดแค่นั้นเองนะคะก่อนออกไม่ต้องห่วงรถระดับนี้นะคะก่อนออกเรามีขัดเคลือบสีเคลือบแก้วให้ลูกค้าเช็คช่วงล่างเครื่องเกียร์ทำความสะอาดภายในฟอกเบาะซักพรมดูแลให้เลยนะคะสำหรับรถกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะอ่ะโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะหรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคยังไงไอ้ฝากตัวเล็กคันนี้ไว้ด้วยค่ะ BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ บ๊ายบาย รอบ